แรนดอมค่ะ ครูไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั่วไปนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์หน้านี้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวของคุณน่ะเออมีปัญหารอบด้านไหมเหมือนกับว่าเราจะต้องสู้รบปรบมือ แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้องจัดการน่ะรอบด้านทุกอย่างเลย รู้สึกอย่างนั้นไหมคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกทุกอย่างดูเร่งดูเร่งด่วนไปหมดเนาะ แล้วก็ในในในคำเตือนนะคะ ก็คือถามว่าอุปสรรคต่างๆที่เราพบเจอเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง หรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานภาระหน้าที่นะคะ เราจะผ่านพ้นไปได้ไหม เราผ่านพ้นได้ค่ะ แต่ว่าต้องทุ่มเทอย่างมากนะ เทพพระอังคารคือความทุ่มเท ความหนักเหนื่อย ความหนักหน่วงนะ แล้วก็ให้ระวังการทำตัวชิล ความหมายคือให้ระวังในเรื่องของการลุ่มหลง การแบบติดเพลินติดสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย อะไรต่างๆที่เราคาดหวังไว้จะไม่สำเร็จเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้าคิดวางแผนจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องทุ่มเทสุดๆไปเลยอะสุดตัวเลยอะค่ะ แล้วถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ตามหน้าไพ่เป็นแบบนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ